โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องเรขาคณิต มันมันเป็นของมอต้นอ่ะ เออ แต่ว่าคือมันนอกเหนือจากหลักสูตรเว้ย ถ้าถามถามว่าใช้ความรู้ทั่วไปของมอต้นมันมันทำให้มันตอบได้ แต่แม่งคือถ้าจะคิดด้วยตัวเองเนี่ยแม่งกูว่ามันเป็นเรื่องยากว่ะ จริงๆอ่าแต่ถ้าใครคิดได้นี่เก่งมากเลยนะครับ วันนี้เราจะมาใช้กฎของ ceva ceva บางบางคนก็ ceva อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเขาเป็นอิตาลีจะอ่านอังกฤษหรืออ่านอิตาลีก็ก็แล้วแต่จะ ceva ceva ก็ whatever แล้วแต่พวกมึง <laughs> โอเค มันพี่จะพาพิสูจน์ด้วยวันนี้นะครับ พาพิสูจน์ก็คือวันนี้เนี่ย เรายกโจทย์ขึ้นมาดูก่อน เนี่ยโจทย์อย่างเงี้ยมาถึงปุ๊บน้องจะบอกอ่าเฮียแม่งเหมือนง่ายนะ มีด้านนี่เป็นสี่เป็นสามเป็นห้าเป็นห้าอย่างเงี้ยเอามีตัดจุดเงี้ยอ่าแล้วถามว่า เอ บี เนี่ยยาวเท่าไหร่ เอ บี ยาวเท่าไหร่ถ้าใช้ความรู้มอต้นไม่มีปัญหาเลย แก้ได้หมดหนึ่งส่วนสองจริงๆ ใช้เรื่องหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงมันจบเลยไม่มีอะไรนะครับ แค่แค่นั้นเองแล้วก็อาจจะมีการเรื่องทฤษฎีจำนวนด้วยนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่จะมาทำโจทย์นี้ พี่จะพาดูทฤษฎีของ ceva แล้วก็พาพิสูจน์ก่อนแล้วกันมาดูนะครับโอเค พี่ไปหยิบที่รองอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะหลุดมันจะหลุดแป๊บนึงคือแม่งมันต้องมันต้องมีแผ่นวาง ไม่งั้นเดี๋ยวมือมันไปโดนแท็บแล้วมันจะเลื่อน โอเคนะครับอ่า ceva ceva นะครับ theory ทฤษฎีของเขาเขาบอกว่ายังไง เดี๋ยวพี่ขอเขียนนี้ก่อนนะ สมมุติพี่เขียนนี้อ่านี่เป็น A B C D E F อย่างนี้นะครับอ่าซูมออก เขาบอกว่าอย่างนี้เว้ย เขาบอกว่า เอ บี ส่วนด้วย บี ซี คูณกันกับนะ คูณกันกับ ซี ดี ส่วนด้วย ดี อี คูณกันกับ อี เอฟ ส่วนด้วย เอฟ เอ เนี่ย จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเนี่ย ถ้าเอาอัตราส่วนแต่ละด้านมาคูณกันทั้งหมดเลย มันเท่ากับหนึ่งนี่มันง่ายมากเลยนะเว้ย แล้วน้องจะบอกเฮ้ยเฮียมันมันดูเยอะ แต่จริงๆมันไม่เยอะ มันไม่เยอะนะ น้องดูดีๆเว้ย ก็คือว่าในด้านด้านหนึ่งเนี่ย มันจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนถูกไหม มันถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ สมมุติน้องวนนี้ น้องวนทวนเข็มนี้เลย น้องวนนี้นะ สมมุติน้องวนนี้ จับด้านด้านนี้ครับ นี่เห็นไหม เอ บี เราก็ตั้งก่อน เอ บี แล้วต่อมาเจอด้านอะไร ก็เจอด้าน บี ซี ก็หารด้วย บี ซี แล้วต่อไปก็คูณ อ่า ต่อมาเจอด้านอะไร ซี ดี ก็ ซี ดี ไปอย่างนี้ แล้วก็หารด้วย อ้อ ต่อไปวนอย่างนี้เลย แล้วก็เป็น ดี อี แล้วก็คูณกันกับ อี เอฟ ส่วนด้วยอันนี้เห็นไหมอ่า เอฟ เอ อย่างเงี้ยแป๊บหนึ่งนะครับ กดกล้องก่อน โอเค แล้วมันก็เท่ากับหนึ่งจบ เนี่ยกฎของ ceva นั้นไปทำโจทย์ข้อเมื่อกี้ได้ง่ายจบ แค่นี้เองไม่มีอะไรละ คราวนี้พี่อยากจะบอกน้องว่าเฮ้ย แล้วสมมุติว่าคนไม่รู้ไม่รู้สูตรเนี้ยจะทำยังไง น้องจะต้องมันเหมือนกับจะต้องพิสูจน์สูตรนี้ขึ้นมาเองเลยเว้ย ดูนี่ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับ เป็นการพิสูจน์สูตรแล้วกันปุ๊บ ขอขอใช้อีกช่องหนึ่งอ่าอันนี้น่าจะน่าจะต้องเพิ่มอีกช่องหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่าโอเค มาดูนี่ อันนี้พิสูจน์แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นบทพิสูจน์ พิสูจน์นะครับ อ่าเชี่ยแม่งกูทำไมเขียนภาษาไทยไม่ถูกวะ พิสูจน์ไอ้เหี้ยแม่งทำไมกูแม่งอยู่โง่ภาษาไทยยิบหายเลย ไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะอย่าทำอย่าทำอืมพี่ชอบภาษาไทยนะครับแต่พี่ตกภาษาไทย <laughs> ชอบมากๆ ชอบเหี้ยเลยไอ้สัตว์ <laughs> โอเค อ่ะเราเรามาดูต่อนะ อ่า เราเขียนว่าด้านนี้ก่อนให้เป็น A B C D E F อย่างนี้ แล้วมีตรงกลางเป็นจุด O อย่างนี้ อันดับแรกนะ พี่ขอบอกกันเลย O เนี่ย ตัดที่ไหนก็ได้ ในสามเหลี่ยม ในสามเหลี่ยมนี้ คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นจุด centroid ไม่จำเป็นจะต้องเป็นจุด center หรือเป็นอะไรไม่จำเป็น คือขอให้เป็นจุดอยู่ในสามเหลี่ยม แล้วก็สามเส้นลากมาหาพอจบเลยแค่นั้นนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูนี่นะ โอเค ต่อมานะครับ เวลาพี่ดูพื้นที่ตัวนี้ พี่ดูพื้นที่ตัวนี้ก่อน นี่ตัวนี้นะครับ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ โอ บี ตัวนี้ โอเคแหละ มันจะเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนี้ อ่า โอเค ไอ้ตรง ไอ้ตรงเนี้ย มัน มันเป็นอีกอันหนึ่งนะ ย้ำนะ นี่เป็นของมอต้น ดังนั้นพี่จะถือว่าเป็นการย้ำอีกอันหนึ่งนะ ไอ้สูงตัวเนี้ย ไอ้สูงตัวนี้เว้ย พี่ดอกจันไว้ มันต้องเป็นสูงตรง สูงตรงนะครับ อันนี้อีกอันหนึ่งนะ ที่ ที่น้องต้องจำนะ มันเป็นสูงตรงเว้ย เออ ไอ้ ไอ้พวกเนี้ยน้องต้องจำเลยสำหรับการสอบเรียนต่อมม.ปลาย คือหมายความว่าอย่างนี้ สามเหลี่ยมน้องเนี่ย ถ้าเป็นนี้ ไม่ว่ามันจะเอียงงี้ ไม่ว่ามันจะเอียงงี้ หรือมันจะเอียงงี้ หรือมันจะเอียงกระดอกระแดอย่างนี้ รู้จักกระดอกระแดไหม <laughs> เออ นั่นแหละ คือยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้า แต่ถ้ามันมีฐานที่เท่ากันนี้ นี่ มีฐานตัวนี้ที่เท่ากัน แล้วก็มีความสูงตัวนี้ h เท่ากัน พวกพื้นที่พวกนี้ทั้งหมดมันเท่ากันหมดเลยนะเว้ย อืม อันนี้พื้นที่เท่ากันหมดเลย เท่ากันหมด ไม่ว่ามึงจะเอียงไปซ้าย เอียงไปขวา เบ้ซ้าย เบ้ขวา โอ้ แล้วแต่เลยนะครับ แต่ถ้าสูงตรงเท่ากัน คือพื้นที่เท่ากันนะครับ อ่า โอเค งั้นพี่มี มีสามเหลี่ยมตัวนี้ละ แล้วพี่ก็จะใช้สามเหลี่ยมอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ ตัวนี้นะครับ นี่ พื้นที่สามเหลี่ยม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาตัวนี้บังกัน เดี๋ยวมัน มันโดน คือเวลาหน้าจอมือมันไปทัดกับแท็บเล็ตมัน มันจะเพี้ยนเว้ย อ่า แล้วก็สีเขียวนะ เป็น C O B อย่างนี้ มันก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับ คูณฐาน แล้วก็คูณสูงตัวนี้ อ่า โอเค น้องจะเห็นว่าสามเหลี่ยมทั้งสีน้ำเงินและสีเขียวเนี่ยนะครับ มันจะมีสูงตรงเท่ากัน ถ้ามองดูดีๆนะ สมมตินี้เป็นฐานเห็นไหม แล้วนี่เห็นไหม น้องเห็นว่ามันใช้สูงตรงร่วมกัน อ่า น้องเห็นว่ามันใช้สูงตรง สูงตรงมันเท่ากันเว้ย ดังนั้นถ้าพี่เอาสองตัวนี้มาหารกันนี่ ชึบ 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 เนี่ย มันจะตัดกันได้ สูงตรงมันจะตัดกันทิ้ง อันนี้จะตัดทิ้ง อ่า นะครับ มันจะทำให้เหลือว่า แล้วหนึ่งนะ มันจะทำให้เหลือว่าพื้นที่สามเหลี่ยม เอ โอ บี เอ้ย เสียวมือไปโดนไอ้ข้างล่างนี่จังเลย จริงๆพี่ต้องตัดไอ้ข้างล่างออกก่อนแม่ง ไอ้เห็นไหมไอ้ที่มันเป็นกดโฮมปุ่มอะไรเงี้ย แม่งลืมเว้ย แล้วก็เป็นสามเหลี่ยม ซี โอ บี อย่างเงี้ย ลองคิดดู ติ้ง ติ้งลุก ติ้งลุก คิดดู คิดดูนะครับ มันจะได้อะไร มันก็ต้องเป็นฐานถูกไหม มันก็จะกลายเป็นนี้ เอ บี ส่วนด้วยอะไรครับ บี ซี ตัวนี้ อ่า อันนี้คือพื้นที่สามเหลี่ยม เอ โอ บี ส่วนด้วยพื้นที่สามเหลี่ยม ซี โอ บี นะ ค่อยๆคิดตาม โอเค โอเค อ่ะ ต่อ ต่อนะ อ๋อ พี่จะขอลบตรงนี้ก่อน ชึบ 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 โอเค นะครับ ค่อยๆคิด ค่อยๆคิด ต่อมา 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 อืม มันเยอะเหลือเกิน สีม่วงตัวนี้ สีม่วงตัวนี้นะครับ อีม่วงตัวนี้ อีม่วงตัวนี้ ม่วงตัวนี้ โอ้ย มือเริ่มสั่นละ มันเขียนยาก เขียนยาก เขียนยากแป๊บนึง ขอขยับนี่ก่อน ขยับแผ่นรองปึ๊บ สีม่วงนี้นะครับ ลองคิดดู พื้นที่สีม่วง พื้นที่สีม่วงก็คือสามเหลี่ยม A C เฮ้ย ไม่ใช่ C A E B A E B E B นะครับ ส่วนด้วยตัวนี้ พี่จะใช้ส่วนด้วยตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง ขอเป็นสีส้มแล้วกัน ตัวนี้ นี่ C E B พื้นที่สามเหลี่ยม C E B ตัวเนี้ย เฮ้ย น้องคิดว่ามันจะได้เท่าไหร่ ฮะ มัน มันจะคล้ายๆเดิมเลยเว้ย ก็คือมันมีสูงตรงร่วมกันนี้ เหมือนกันเลยนะครับ ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะได้ว่าเป็นเท่ากับ เอ บี ส่วน บี ซี ตัวนี้ อืม ค่อยๆนึกนะ ค่อยๆนึก โอเค อ่า พี่ก็จะได้ตัวนี้เอามาเป็นเหมือนกัน พื้นที่สามเหลี่ยม A E B ส่วนด้วยพื้นที่สามเหลี่ยม C E B เท่ากับ A B ส่วน B C ตัวนี้ ตัวข้างล่างพี่ขอลบนะ ตัวนี้พี่ขอลบแล้วกัน เพราะถือว่าเขียนให้ดูแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค แตะหน้าจอนิดหนึ่ง อ่า โอเค พอเราได้พวกนี้มาทั้งหมดแล้วเราจะทำอะไรต่อนะครับ ค่อยๆค่อยๆคิดนะ ค่อยๆคิด อันนี้แหละ ตรงนี้อีกอันนึงเว้ย มันเป็นเรื่องของทฤษฎีจำนวนละ อันเนี้ย พี่อยากจะฝากไว้อีกอันหนึ่งนะ อันที่หนึ่งละ อันที่สองละ อันนี้อันที่สามเว้ย แล้วหนึ่งเขาเลื่อนนี่กันชึบอืมเลื่อนยากเหลือเกิน อีกอันหนึ่งนะครับ อันที่สามที่อยากจะฝากไว้เลยนะครับ อืม อันที่สามนะ คือ ถ้านะครับ จำนวน ที่มีนะครับ อ่า ที่มีนะ อัตราส่วน อัตราส่วน ที่เท่ากัน อ่า เรียกว่าอัตราส่วนอย่างต่ำแล้วกัน อย่างต่ำ ที่เท่ากัน อ่า ถ้ามีจำนวนที่มีอัตราส่วนอย่างต่ำที่เท่ากัน อ่า เศษ ลบเศษ ส่วน ลบส่วน จะได้อัตราส่วนเดิม อ่า จะได้อัตราส่วนเดิม น้องอาจจะ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ มัน มัน มันคืออะไร น้องดูนี่นะ เดี๋ยวพี่จะเขียนให้ดู อย่างเช่นพี่ตั้งว่า ยี่สิบส่วนสิบหกเนี่ย ถ้าน้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะ น้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ น้องจะได้ว่าเป็นเอาสี่ตัดเป็นห้าส่วนสี่อย่างงี้ ถูกไหม แล้วสมมุติพี่มีอันนึงคือ สิบห้า ส่วนสิบสองนี้ อัตราส่วนอย่างต่ำมันก็คือห้าส่วนสี่อย่างงี้ ถูกไหมครับ อ่า อันนี้น้องคิดดูดีๆนะ ถ้าพี่เอาอย่างนี้ ยี่สิบ ก็คือเศษลบเศษ สิบห้าลบ ยี่สิบลบสิบห้า ส่วนด้วย สิบหกลบสิบสองนี้ มันจะเท่ากับห้าส่วนสี่ น้องเห็นไหมว่ามันจะได้อัตราส่วนเป็นไง อัตราส่วนเดิม อืม ก็คือถ้าเศษส่วนสองจำนวนที่มีอัตราส่วนมันเท่ากันแล้วนะ อัตราส่วนอย่างต่ำเนี่ยมันเท่ากัน แล้วเอามาลบกัน แต่ไม่ใช่เอามาลบกันเฉยๆนะ ต้องเอาเศษลบเศษ ส่วนลบส่วนนี้ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้นะ อย่าไปทำอย่างนี้ อันนี้ไม่ถูกนะ ไม่ใช่ ยี่สิบลบสิบหกลบ สิบห้าส่วนสิบสอง โอเค นิดหนึ่งเมื่อกี้ นิดหนึ่งนะครับ อ่า คราวนี้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะ อย่างงี้มันไม่ใช่ อย่างงี้มันเป็นศูนย์เลย ต้องเอาเศษลบเศษส่วนลบส่วน โอเค ค่อยๆค่อยๆค่อยๆตามนะ ค่อยๆตาม สำหรับใครไปก่อนได้ ใครนั้นได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ค่อยๆตามนะ โอเค แล้วเรามาดูนี่ ถ้าพี่ทำงี้นะครับ นี่ พี่ตั้งด้วยพื้นที่ตัวนี้ พี่ดูดีๆนะ อ่ะ ตัวนี้มันหายไปตัว A B C D E อย่างนี้ อ่า โอเค นะครับ พี่ตั้งด้วยตัวนี้ พื้นที่นี้ สีแดงนี่นะ อ่า โอเค A E A E B อย่างนี้ อ่า พื้นที่ สามเหลี่ยม A E B แล้วก็ลบด้วยตัวนี้ ลบด้วยตัวนี้ สีน้ำเงินตัวนี้ ลบด้วยสีน้ำเงินตัวนี้ พื้นที่สามเหลี่ยม A O B น้องจะเห็นว่า ไอ้นี่เห็นไหม A O B ตัวนี้ กับไอ้ตัวนี้ A E B ตัวนี้ นี่เห็นไหม มันมีอัตราส่วนที่เท่ากันตัวนี้ ตัวนี้เห็นไหม อัตราส่วนที่เท่ากัน อ่า กับอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวพี่ทำให้ดูอีกด้านหนึ่งนี้ ก็คือใช้ตัวนี้ด้วย ปุ๊บ นี่ตัวใหญ่นี่ ก็คือเป็น C อี บี อันนี้เป็นพื้นที่สามเหลี่ยม ซี อี บี ลบด้วย พื้นที่สามเหลี่ยมตัวนี้ ค่อยๆค่อยๆไล่ดูนะ นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ อ่า ซี โอ บี ซี โอ บี อย่างนี้ หารชึบ ปุ๊บ น้องจะบอกได้เลยว่ามันจะเท่ากับ เอ บี ส่วนด้วย บี ซี อย่างนี้ เพราะอะไร เหมือนกับที่พี่ทำให้ดูอย่างนี้ น้องเห็นไหม เห็นไหม ไอ้ตัวนี้ สีแดงตัวนี้ อัตราส่วนมันได้คืออะไรครับ ดูดีๆนะเนี่ย เดี๋ยวพี่วงให้ดู มันคืออัตราส่วนอะไร เอ บี ส่วน บี ซี ส่วนตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ เห็นไหม เอ โอ บี ส่วน ซี โอ บี ตัวนี้ มันก็อัตราส่วนอะไร เอ บี ส่วน ซี บี เหมือนกันเลย อัตราส่วนแม่งมันเท่ากันเว้ย ดังนั้นไอ้ตัวนี้มันได้อัตราส่วนตัวนี้ออกมานะครับ มันลบกันตั้งได้อัตราส่วนตัวนี้ออกมา เหมือนกับที่พี่บอกตัวนี้อันที่สาม เนี่ย ทีเดียวแม่งได้สามอย่างเลย โอเคนะครับ อืม จริงๆอยากให้คลิปมันแค่สิบนาทีนะ แต่แม่งมันไม่สิบนาทีหรอก เพราะมันเป็นบทพิสูจน์ มันต้องยาวอยู่แล้วนะครับ ต่อมา ต่อมา พอพี่เอามาลบกันอย่างนี้ ไอ้พื้นที่ตรงนี้เนี่ย น้องคิดดูดีๆนะ สามเหลี่ยมใหญ่นี้ลบด้วยสามเหลี่ยมเล็กนี้ มันจะเหลือเป็นสามเหลี่ยมตัวนี้ A B C D E F ตัวนี้ มันจะได้กลายเป็นตัวนี้ครับ นี่มันได้กลายเป็นตัวนี้ นี่ A O E มันได้เป็นพื้นที่ อ๋อ สีนี้ก็ไม่เห็น พื้นที่สามเหลี่ยม A O E ส่วนด้วย ค่อยๆดูนะ C นี่มันจะได้ตัวนี้ ชึบ มันได้อีกตัวหนึ่งตัวนี้ นี่ เพราะมันเป็นรูปใหญ่ แล้วก็ลบด้วยอันข้างล่างรูปเล็ก ถูกไหม มันจะได้กลายเป็น C O O หาย C O E นี่ หารด้วยพื้นที่สามเหลี่ยม C O E เท่ากับ A B ส่วน B C ตัวนี้ อ่า เนี่ย เอามาเท่านี้นะ น้องก็มันก็เกือบจะจบละ เกือบจะเสร็จละแป๊บนึงพี่ขอคัดลอกลงมาข้างล่างตัวนี้ ชึบ อ่า อันนี้เราก็ได้กลายเป็นเขียน A B C D E F อย่างนี้นะ อ่า เราบอกว่าถ้าเราใช้อัตราส่วนด้านนี้ สีแดงตัวนี้ กับตัวนี้ สีแดงนะ มันจะได้ว่าพื้นที่สีแดง พี่ขอเขียนอย่างนี้ดีกว่า อ่า พื้นที่ A O E ส่วนด้วยพื้นที่นะครับ C O E อย่างเงี้ย มันจะเป็น A B ส่วนด้วย B C อย่างงี้ถูกไหม เนี่ยน้องดูดีๆนะเนี่ย พื้นที่ด้านนี้ปุ๊บ มันจะเอาด้านนี้ พื้นที่ตรงนี้ มันจะด้านนี้ ถูกไหม ค่อยๆค่อยๆดูนะ อ่า ต่อมา ถ้าพี่ทำอย่างนี้ สีเขียวนี้พี่ใช้อย่างนี้ สีเขียวนี้นะ ปึ๊บ มันก็ต้องเป็นด้านนี้ ถูกไหมใช่ไหมเพราะเพราะมันเป็นสามเหลี่ยมไง แต่ละมันต้องเหมือนกันอยู่ละ เวลาเราทำแต่ละด้าน คือมันมันเหมือนกันอยู่แล้วมันแค่หมุนแค่นั้นเองนะ มันจะได้ด้านนี้ออกมา มันได้พื้นที่ของอะไรครับ R C O A ส่วนด้วยพื้นที่ ของ R E O A เท่ากับ C D ส่วนด้วย อันนี้ C D แล้วก็ส่วนด้วย D E อย่างนี้ อ่า โอเค นะครับ สุดท้าย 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 อีกตัวหนึ่งสุดท้าย ชึบ พี่ขอลบตัวนี้ อ่า สุดท้ายนะ ใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้ นี่ เห็นไหมปึ๊บ ปึ๊บ นี่ มันก็จะเป็นด้านนี้กับด้านนี้ ก็จะเป็นพื้นที่ ของด้วย แป๊บหนึ่งนะ E O C ส่วนด้วยพื้นที่ของ E O C ไปละ มันก็จะกลายเป็น A O C A O C ตัวนี้ มันจะเท่ากับ E F ส่วนด้วย A F A F A อ๋อ เห็นไหม พอเราได้อย่างนี้มาทั้งหมดปุ๊บนะครับ พอได้อย่างนี้มาทั้งหมด น้องจับทั้งหมดเนี่ยคูณกันไว้ จับทั้งหมดเนี่ยคูณกัน คูณกัน อ่า ด้านซ้ายมือเนี่ย น้องเห็นว่า A O E แป๊บหนึ่งนะ A O E กับสามเหลี่ยม อันนี้ A O E กับ E O A เนี่ย มันจะเท่ากัน ตัวนี้มันจะตัดกันทิ้งนี่ นี่ดูดีๆนะ เดี๋ยวพี่จะใช้เส้นสีอะไรลากดี สีดำแล้วกัน นี่ A O E A O E ตัวนี้ ถูกไหมนี่ A O E นะ กับ E O A โอ้โห มันอันเดียวกันแหละ มัน มันแค่สลับอันนี้เฉยๆ มันเท่ากัน มันจะตัดกันทิ้งตัวนี้ ตัวนี้ตัดกันทิ้งนะครับ อ่า C O A กับ C O A กับ A O C มันก็ตัดกันทิ้งตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้มันจะตัดกันทิ้ง อ่า แล้วก็อีกตัวนึง ตัวนี้ อีกตัวนี้ อีกตัวนี้ก็จะตัดกัน เห็นไหม มันตัดกันหมดเลย แสดงว่าด้านซ้ายเนี่ยจะเท่ากับหนึ่ง ด้านซ้ายนะเท่ากับหนึ่ง ด้านขวาเนี่ยจะกลายเป็น A B ส่วนด้วย B C คูณกันกับ C D ส่วนด้วย D E คูณกันกับ E F ส่วนด้วย F A จบ ทฤษฎีของเชวา <laughs> เซวา เชวา นะครับ อ่า โอเค A B C D A B C D E F อ่า โอ โอเค ตรง O ตรงกลาง ดังนั้นเนี่ย ถามว่าถ้าใครไม่รู้ทฤษฎีนี้ ทำโจทย์ข้อที่ให้ไปได้ไหม ทำได้ครับ ทำได้ น้องก็แค่ไล่พื้นที่สามเหลี่ยม แล้วก็ ใช้เรื่องของ อันเนี้ย ไอเรื่องทฤษฎีจำนวนตัวเนี้ยที่มาลบกันเนี่ยนะครับ หรือน้องจะไปพิสูจน์โดยใช้สามเหลี่ยมคล้ายก็ได้ ไม่มีใครว่าทำได้หมดนะครับ แต่ถ้ามันรู้สูตรมันก็ง่ายกว่า ถูกไหมอ่า แต่ว่าจริงๆมันก็เกินหลักสูตรนั่นแหละ โอเค ดังนั้นเรากลับมาที่โจทย์นะครับ น้องเจอเจอเจอคนนี้ง่ายละ เอ บี ยาวเท่าไหร่ โอ้ย เราก็ง่ายๆละ อ๋อ เอ บี เออนี่ นี่ น้อง พี่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง เวลาไล่นะครับ ไล่อย่างนี้ ไล่ไล่อย่างนี้ทวนเข็มนี้ เอ บี ปุ๊บแล้วก็ต่อมา เอ บี แล้วต่อไปเป็นอะไร บี ซี ต่อไปเป็น คูณกันกับ ซี ดี ส่วนด้วยต่อไปเป็นอะไรไล่ไปอย่างนี้เลย ดี อี คูณกันกับอะไรต่อ อี เอฟ ส่วนด้วยตัวสุดท้ายคือ เอฟ เอ อย่างนี้ เท่ากับหนึ่งเห็นไหมนี่มันนี่มันจบแล้วเนี่ยนี่มันง่ายมากเลยน้อง เอ บี ไม่รู้ บี ซี เป็นสาม ซี ดี เป็นห้าเห็นไหมนี่ห้าส่วนด้วยห้าโอ้ยนี่ก็ห้าคูณกันกับ อี เอฟ เป็นสี่ส่วนสามเท่ากับหนึ่ง โอ้ยห้าตัดกัน เอ บี เท่ากับอ๋อสาม สามเป็นเก้า เก้าส่วนสี่ตอบ จบ เชวา ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับยังไงก็ขอให้กดติดตามกด subscribe หรือกดเชียร์กดหาอะไรก็ได้นะครับโอ้ไม่สุภาพ นะครับคือจริงๆอยากจะอัพเรื่อยๆแล้วก็พยายามทำตารางให้มันลงตัวนะครับอืมนะครับโอเคก็ไม่อยากจะให้มันหยุดยาวๆนะครับอยากจะทำต่อเนื่องค่อยๆทำไป ยังไงก็กดติดตามกดไลค์กด อะไรก็แล้วแต่นะครับให้เป็นกำลังใจกันก็แล้วกัน ไปละโชคดีครับสวัสดีครับ โหมันกะไม่เกินสิบนาทียี่สิบเลยสัตว์